ลิเวอร์พูลไม่แค่จะคว้าแชมป์เท่านั้น แต่พวกเขาจะทำมันอย่างมีสไตล์ แบบที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน นี่คือคำพูดส่วนหนึ่งของเชราร์ อุลลิเยร์ อดีตกุนซือของหงส์แดง ที่ออกมายกย่องการทำทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลในฤดูกาลนี้ พร้อมชี้เป้ามาที่อลิสซอน เบ็คเกอร์ และเวอร์กิล ฟาน ไดจ์คว่าเป็นคนที่เข้ามายกระดับการเล่นของทีมอย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวที่ Liverpool Daily by Sir-Oh ขอหยิบยกมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ กับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ลิเวอร์พูลใกล้คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เข้าไปทุกขณะ หลังทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไกลลิบถึง ยี่สิบห้า แต้ม ซึ่งแม้ตามหลักคณิตศาสตร์แล้วจะยังไม่ได้แชมป์ แต่ในทางปฏิบัติทุกคนก็แทบจะยอมรับกันแล้วว่า ตำแหน่งเต้ยของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ คงไม่หนีไปจากเงื้อมือของพวกเขา เราจะเห็นได้จากหลายๆ ครั้งเมื่อหลายสโมสร ซึ่งผิดหวังจากฟุตบอลยุโรป อาจแสดงอาการเป๋ออกมาให้เห็น ยามกลับมาลงเล่นในเกมลีก แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลของเยอร์เก้น คล็อปป์ และตรงกันข้าม พวกเขายังคงเดินหน้าฟอร์มที่แข็งแกร่งไล่ล่าแชมป์ต่อไป ในตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องการชัยชนะอีกเพียงสองเกม เพื่อคว้าแชมป์ครั้งประวัติศาสตร์ และทำสถิติใหม่ และนั่นก็ทำให้อุลลิเยร์ออกมาแสดงความปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่ง ดี เอ็น เอ ของลิเวอร์พูลคือการคว้าแชมป์ การคว้าถ้วยแชมป์คือรางวัลที่แสนพิเศษสำหรับทุกคน อุลลิเยร์กล่าว เรารอคอยมานาน สามสิบ ปี แชมป์นี้จะเป็นรางวัลที่ตอบแทนให้กับแฟนบอลสำหรับความจงรักภักดีของพวกเขาและสิ่งต่างๆที่พวกเขาต้องประสบพบเจอผ่านมา มันเป็นรางวัลสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลก มันเป็นรางวัลสำหรับนักเตะและทีมงานของสโมสรทุกคน มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะคว้าแชมป์ได้เท่านั้น แต่เราจะทำมันได้อย่างมีสไตล์ หลังนำถึง ยี่สิบห้า คะแนนอยู่ในเวลานี้ ซึ่งไม่เคยปรากฏมาก่อน ในช่วงเวลาที่ผมยังคุมทีมอยู่ เราโชคดีที่คว้าแชมป์มาครองได้ถึง หก รายการ แต่เยอร์เก้น คล็อปป์ได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว จากนั้นก็มาคว้าแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ ตามด้วยฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ และในตอนนี้ก็จ่อได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอีก มันก็แค่น่าเสียดายสำหรับผมที่แฟนบอลไม่สามารถเข้าไปสัมผัสบรรยากาศที่สนามแอนฟิลด์ได้ ผมหวังว่าแฟนบอลจะรอคอยช่วงเวลาที่ดีกว่านี้ แล้วค่อยออกมาฉลองกัน ผมก็หวังว่าจะได้ไปอยู่ในที่นั่นด้วย แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะได้แชมป์ในตอนไหน ทั้งนี้ลิเวอร์พูลมีส่วนประกอบสำคัญทั้งในและนอกสนามสำหรับความสำเร็จของพวกเขา แต่อุลลิเยก็เชื่อว่ามีผู้เล่นอยู่สองคนที่โดดเด่นขึ้นมามากกว่าคนอื่นๆ และถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงในตลาดซื้อขายนักเตะของเยอร์เก้น คล็อปป์ เขาซื้อผู้เล่นสองคนที่เข้ามาสร้างความแตกต่างเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเวอร์กิล ฟาน ไดจ์คและอลิสซอน เบ็คเกอร์ คล็อปป์มองเห็นจุดอ่อนของทีมได้อย่างชัดเจน และคุณก็ได้เห็นผลลัพธ์เมื่อฟาน ไดจ์คและอลิสซอนเข้ามาอุดช่องว่างในตรงนั้น ว่ามันส่งผลให้เห็นสุดยอดมากแค่ไหน แม้กระทั่งเมื่อปีที่แล้ว ผมก็บอกได้เลยว่า อันที่จริงพวกเขาสมควรจะคว้าแชมป์มาครอง พวกเขาแพ้เพียงเกมเดียวจาก สามสิบแปด นัด และโกยแต้มไปมากถึง เก้าสิบเจ็ด คะแนน มันก็แค่เป็นเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สุดยอดด้วยเช่นเดียวกัน และมีคะแนนมากกว่าพวกเขาอยู่หนึ่งแต้ม คุณต้องให้เครดิตกับสิ่งที่เยอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำลงไป ในการขึ้นมาต่อสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งเป็นทีมที่สุดยอดมากขนาดนั้น ในปีก่อนหน้านั้นซิตี้เพิ่งคว้าแชมป์ได้โดยเก็บไปถึง หนึ่งร้อย คะแนน จากนั้นในฤดูกาลต่อมา พวกเขาก็ทำได้อีก เก้าสิบแปด คะแนน ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยทีเดียว และคุณก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับในเรื่องเหล่านั้น อุลลิเยกล่าวทิ้งท้าย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กับคำให้สัมภาษณ์ข้างต้นของเชรา อุลลิเย แสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของทางสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ